อยากเข้าสู่สาย tech แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนดี เรามี guideline แบบ step by step มาให้ทุกคนกับเจ้าตัว Sherpa.guide เนาะ Sherpa เนี่ยจริงๆเหมือนเป็นชนเผ่าที่อยู่ในเอเวอเรสต์นะครับเขาเปรียบเทียบการ ปีนการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เป็นเหมือน learning curve นะครับที่เมื่อไหร่ที่เราเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เราก็จะยิ่งเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเราอยากเรียนรู้เรื่องใหม่ๆเนี่ยเช่นเอ่อ user interface เอช ที เอ็ม ไอ React พวก developer หรือ designer หรืออาชีพยุคใหม่พวกนี้เราไม่รู้เลยว่าเราจะเรียนรู้แบบไหนเนาะเว็บนี้นะครับมีข้อดีตรงที่ว่าช่วยไกด์คุณเป็น step by step เช่น สมมุติผมอยากเรียนรู้เรื่อง user interface design เนาะการออกแบบ ยู ไอ นะครับเขาจะเขียนเลยว่า path ของคุณเนี่ยควรจะเป็นแบบไหนบ้างเนาะส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ได้สอนเองนะเขาแค่ guideline ว่ามันควรจะเริ่ม step ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปแบบไหนบ้าง เช่น กดอันนี้ไปปุ๊บ ก็จะไปเป็นเว็บที่ชื่อว่า Why do we interface เนาะก็จะทำความเข้าใจก่อนว่าทำไมเราต้องออกแบบทำไมต้องเริ่มการดีไซน์เนาะแล้วค่อยมาเป็นเรื่อง human computer interaction ยู เอ็กซ์ fundamental เนาะ ยู เอ็กซ์ designer challenge เนาะไล่เป็น step by step จากง่ายไปยากเพื่อทำให้คุณเข้าใจที่มาที่ไปก่อนทำให้คนที่อยากเปลี่ยนสายงานใหม่ๆ มาเป็นสาย tech เนาะสามารถเริ่มต้นได้อย่างถูกต้องนะครับ นอกจากนี้ข้างล่างเขาก็จะยังมีเอ่อเหมือน add on ด้วยว่าถ้าคุณรู้ข้างบนตาม step by step หมดแล้วเนาะคุณอยากรู้เรื่องนี้ต่อทำอะไรได้บ้าง มีเว็บไหนสอนคุณบ้าง คอร์สออนไลน์อันไหนสอนคุณบ้างเนาะนอกจากนี้ก็ยังมี Beyond Basic ด้วย คือถ้าคุณเก็บครบหมดแล้ว มันยังมี Advanced ให้ด้วยเผื่อจะไปเติมเพิ่ม เช่นเนี่ยมีเรื่อง cognitive bias อย่างเงี้ยเราเรียนรู้เรื่องดีไซน์แล้ว แต่ถ้าเรายังไม่รู้เรื่อง bias มนุษย์ เราอาจจะต้องไปเรียนรู้เรื่อง bias มนุษย์เพิ่มเติมใน level Advanced เนี่ยก็จะกลายเป็น ยู เอ็กซ์ ยู ไอ designer ที่ดีขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าก็เป็นคลังการเรียนรู้เนาะสำหรับคนที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เราไม่รู้ว่าต้อง search Google เราต้องไปลุ้นดูต้องไปนั่งลองเรียนดูว่ามันดีไม่ดีจริงหรือเปล่า เว็บนี้ก็ guideline ให้คร่าวๆเนาะเนื้องานส่วนใหญ่ที่เว็บนี้มีให้นะครับ ก็จะเป็นเนี่ยด้านดีไซน์ด้าน Developer นะครับ ในภาษาเกือบครบทุกภาษาเลยเนาะถ้าใครสนใจจะเปลี่ยนมาเป็นสาย tech อันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์คุณครับเขาทำมาแล้วเขาก็พูดว่า ถ้ามันยังไม่ดีพอมีเว็บอื่นด้วยที่ทำงานคล้ายๆกัน คุณจะไปดูเว็บอื่นก็ได้เนาะเช่นอันนี้ผมชอบมาก ชื่อว่า learn anything dot x y z นะครับ behavioral เนาะอ่า economic นะครับ มันก็จะบอกมาเลยว่าอ๋อมีเรียนที่ไหนบ้าง แล้วก็ไล่ไปเป็น basic เป็นยังไงบ้าง อ่ะอันนี้อาจจะไม่เยอะสมมติผมเป็น ยู ไอ designer ปุ๊บ มันก็จะบอกเลยว่า user interface basic เป็นแบบไหน help เป็นแบบไหน article เป็นแบบไหน newsletter เป็นแบบไหนอะไรเงี้ย มันอาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะ แต่มันก็จะเป็น guideline คร่าวๆให้เว็บนี้ก็จะเยอะกว่านะครับ หลากหลายกว่าไม่ใช่แค่ในวงการ tech แล้วหรืออันนึงถ้าเป็นวงการ tech เลย ชื่อว่า hacker dot io ไม่มีตัว e เนาะ hackr dot io นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมอยากเรียนเรื่อง artificial intelligence เนาะ ผมอยากเป็นนักเขียนนัก developer เอ ไอ เนาะ มี article ที่พูดถึงเรื่อง artificial intelligence เลย แล้วก็เนี่ย มี Top Tutorial ให้ด้วย แล้วก็มีคนโหวตด้วยว่าเว็บไหนอะ Online Learning แบบ Udacity อย่างเงี้ย Intro to Artificial Intelligence มีคนโหวต หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนอย่างเงี้ยเราก็ดูจากจำนวนคนโหวตได้เนาะว่าเว็บไหนน่าสนใจ เราจะได้ไปเรียนตาม ranking ที่เขาจัดกันได้ ย่นระยะเวลาแล้วก็เลือกแพลตฟอร์มที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ถ้าใครอยากเปลี่ยนสายงานหรือเติม skill ลองไปดูกันได้นะครับกับ สาม เว็บนี้เนาะ sharper dot guide นะครับ learn anything dot x y z นะครับ แล้วก็ hacker dot io เนาะ สุดท้ายแล้วขายของหน่อยนะครับกำลังทำเว็บใหม่ขึ้นมาเนาะชื่อ peesamac dot com นะครับ เป็นเว็บของผมเองที่เอารีวิวจาก TikTok นี่แหละที่ไปจัดหมวดหมู่เป็นประเภทการสามารถเข้าไปดูได้ อันไหนมี YouTube เราก็จะวางลิงก์ YouTube เอาไว้ด้วยนะครับ สามารถกดลิงก์ตามหมวดต่างๆได้เลย เพื่อทำให้ทุกคนสามารถหาเครื่องมือที่จะใช้ในงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ peesamac dot com นะครับ